อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาแอร์คุณภาพดีมาไว้ใช้คลายร้อนสักเครื่องอยู่ โดยต้องการติดตั้งในห้องที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก และไม่ค่อยโดนแสงแดดเยอะ แอร์รุ่น 9000 BTU ถือว่าเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างยิ่ง ซึ่งในปัจจุบันก็มีหลากหลายยี่ห้อ หลายรุ่นให้เลือก โดยมาพร้อมกับฟังก์ชันและเทคโนโลยีต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นมากกว่าแต่ก่อน ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีประหยัดพลังงาน การกรองฝุ่นและฆ่าเชื้อโรค ฟังก์ชันลดการสะสมของแบคทีเรีย และอื่นๆ อีกมากมายครับ โดยคลิปนี้ผมมาแนะนำ 10 อันดับ แอร์ 9000 BTU รุ่นไหนดีในปี 2023 จะมียี่ห้อไหนบ้างที่น่าสนใจ ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ เริ่มจากอันดับที่ 10 แอร์ไซโจเดนกิ 9000 BTU รุ่น Smart Cool SJW09E D DTGP1 เรียกได้ว่าเป็นแอร์ 9000 BTU ที่คุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดอีกรุ่นหนึ่ง เพราะมาพร้อมกับค่า SEER ที่สูงถึง 21.91 ในราคาไม่ถึง 10,000 บาท อีกทั้งยังผลิตจากวัสดุคุณภาพดีไม่ว่าจะเป็นคอร้อนทองแดง แข็งแรงทนทาน เสริมด้วยการพ่นสีหนาซึ่งมีการทดสอบพ่น salt spray มากกว่า 700 ครั้ง เพื่อตรวจสอบว่ามีการกัดกร่อนหรือไม่ ส่วนคอยล์เย็นเป็นวัสดุทองแดง และมีการใช้มอเตอร์ BLDC แบบไร้แปรงถ่าน มีจุดเด่นในเรื่องของการทำงานเงียบไม่ส่งเสียงดังครับ ตัวแอร์ทำความเย็นได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น กระจายลมเย็นได้ไกลและรวดเร็ว แม้อุณหภูมิภายนอกจะสูงกว่า 55 องศาเซลเซียส แล้วมาพร้อมระบบฟอกอากาศที่ล้างทำความสะอาดได้ แอร์รุ่นนี้รับประกันคอมเพรสเซอร์ 3 ปี และอะไหล่ส่วนอื่นๆ เพียง 1 ปีเท่านั้นนะครับ โดยสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 9,399 บาท อันดับที่ 9 Air Central Air 9000 BTU รุ่น IVA Series CFW 2 IVA 09 สำหรับ แอร์ 9000 BTU ระบบอินเวอร์เตอร์จาก Central Air รุ่นนี้มาพร้อมกับคอยล์ทองแดงเคลือบเสริมด้วยสาร Golden Fin เพิ่มความทนทานต่อทุกสภาพแวดล้อมให้แอร์เสื่อมสภาพน้อยลง อีกทั้งรุ่นนี้ยังมีระบบ Auto Swing ที่จะปรับบานสวิงอัตโนมัติ 4 ทิศทางไม่ว่าจะขึ้นลงซ้ายขวาให้ลมเย็นกระจายทั่วถึงพร้อมฟังก์ชัน iFeel สำหรับตรวจจับอุณหภูมิภายในห้องแล้วปรับให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีหน้าจอ LED ด้านหน้าแอร์สำหรับแสดงอุณหภูมิและโค้ดแจ้งเตือนต่างๆครับ รุ่นนี้มีฟังก์ชันตั้งเวลาตัวเครื่องได้ 24 ชั่วโมง พร้อม Sleep Mode ที่จะปรับพัดลมให้ทำงานเงียบ เพื่อการนอนหลับที่สนิท อีกทั้งยังมี Turbo Mode ที่จะทำการเร่งประสิทธิภาพของแอร์ให้ทำความเย็นได้รวดเร็ว รุ่นนี้มีค่า SEER ถึง 19.41 ส่วนคอมเพรสเซอร์มีระบบป้องกันอุณหภูมิสูงเกิน จึงปลอดภัยต่อการใช้งานยิ่งขึ้น สำหรับรุ่นนี้รับประกันคอมเพรสเซอร์ถึง 10 ปี และอะไหล่ต่างๆ อีก 2 ปี เมื่อเทียบกับราคาแอร์แล้วก็ถือว่าสมเหตุสมผลครับ โดยราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,599 บาท อันดับที่ 8 แอร์ TOSHIBA 9000 BTU รุ่น คลิก RAS 10E2 KSG T นี่คือ แอร์ 9000 BTU ระบบ Fixed Speed รุ่นใหม่ล่าสุดจาก TOSHIBA ที่มาพร้อมกับฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 และมีค่า SEER อยู่ที่ 13.49 ซึ่งถือแม้ว่าเป็นรุ่นที่มีราคาย่อมเยา แต่ก็ใช้วัสดุที่มีคุณภาพกว่าแอร์ 9000 BTU หลาย ๆ ยี่ห้อ ที่มีราคาเท่ากัน โดยเฉพาะในส่วนของคอยล์เย็น และก็คอยล์ร้อนที่เป็นทองแดง เพิ่มความทนทาน เสริมด้วยการเคลือบสารอะควาเรซินป้องกันแบคทีเรีย กลิ่นอับ และฝุ่นละอองเกาะแผงคอยล์ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้แอร์ไม่เย็น ในส่วนของระบบการทำงานรุ่นนี้มาพร้อมกับฟังก์ชัน Swing Auto ที่จะปรับบานสวิงไปในทิศทางต่างๆ โดยอัตโนมัติ เพื่อให้ลมเย็นกระจายทั่วถึง อีกทั้งยังมีแผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 ช่วยให้อากาศภายในห้องขณะเปิดแอร์สะอาดบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น นอกจากนี้รุ่นนี้ยังมีระบบ Automatic Self Cleaning ทำความสะอาดตัวเองอัตโนมัติอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 30 นาที เพื่อให้มั่นใจว่าแอร์จะสะอาดจริง ๆ ที่สำคัญคือแอร์โตชิบ้ามีระบบป้องกันแผงวงจรไฟฟ้าเสียหายจากเหตุทางไฟฟ้าต่างๆ อีกด้วย โดยแอร์ตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ 1999 บาท อันดับที่ 7 แอร์ Hisense 9000 BTU รุ่น T-Series สำหรับ แอร์ 9000 BTU จาก Hisense รุ่นนี้ถือได้ว่าเป็นรุ่นฮอตฮิตด้วยจุดเด่นของแบรนด์อย่างการนำมาจัดโปรโมชั่น Flash Sale อย่างบ่อยครั้ง อีกทั้งยังเป็นรุ่นที่มีฟีเจอร์มากมายเริ่มต้นจากแผงคอยล์ร้อนของแอร์ที่เคลือบสารโกฟินทำให้ทนทานต่อสภาพอากาศที่แปรปรวนต่างๆ ช่วยยืดอายุการใช้งานของคอยล์ให้นานยิ่งขึ้น ต่อมาคือคอยล์เย็น ใช้ท่อทองแดงในการส่งน้ำยา มีทั้งความทนทานไม่ร่วงง่าย ป้องกันสนิม และถ่ายโอนความเย็นได้ดี ฟังก์ชันและฟีเจอร์การใช้งานก็จัดเต็มไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี iFeel บนรีโมทแอร์ที่เมื่อใช้งานจะตรวจจับอุณหภูมิโดยรอบของตัวคุณ แล้วก็ปรับอุณหภูมิบนตัวแอร์ให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ แถมรุ่นนี้ยังมีความโดดเด่นที่ระบบฟอกอากาศ ที่มีทั้งแผ่นกรอง 4 in 1 กำจัดได้ทั้งเชื้อโรค กลิ่นอับ ฝุ่นละออง ผสานกับเทคโนโลยี Close Plasma ที่จะปล่อยประจุไฟฟ้าในการดักจับเชื้อโรค รวมไปถึงการกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ภายในห้องให้กลายเป็นกลิ่นที่สะอาดสดชื่นอีกด้วยครับ โดยแอร์ตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ 11,490 บาท อันดับที่ 6 แอร์ TCL 9000 BTU รุ่น TAC PRO 10 แอร์ 9000 BTU รุ่นนี้มาพร้อมกับบานสวิงที่ออกแบบเป็นพิเศษให้มีลักษณะเหมือนรูปตัว S โดยจะประกอบด้วยรูเล็กๆ ถึง 1,422 รูเพื่อใช้งานร่วมกับโหมด Gentle Breeze ในการส่งลมเย็นจากแอร์สู่ตัวคุณอย่างนุ่มนวลป้องกันอาการแสบผิวหรือผิวแห้งจากการสัมผัสลมแอร์โดยตรงนั่นเอง อีกทั้งรุ่นนี้ยังออกแบบมาให้ทำความสะอาดง่าย โดยการถอดแยกชิ้นส่วนต่างๆ ของแอร์ได้ด้วยมือทำให้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ในการไขสกรูหรืองัดแงะที่อาจทำให้แอร์เสียหายได้ ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของรุ่นนี้คือสามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เพื่อควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้ ไม่ต้องง้อรีโมทอีกต่อไป จะสั่งเปิดแอร์เตรียมไว้จากข้างนอกให้แอร์เย็นก่อนจะเข้าบ้านก็ทำได้ นอกจากนี้ยังมีแผ่นกรองอากาศ Nano Purify and Carbon Filter ที่กรองอากาศสะอาดได้ครบทั้งฝุ่นแบคทีเรียกลิ่นเหม็น ให้เหลือไว้เพียงแต่อากาศบริสุทธิ์ที่สำคัญรุ่นนี้มาพร้อมกับฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ค่า SEER สูงสุดอยู่ที่ 20.06 โดยแอร์ตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ 12,890 บาท อันดับที่ 5 แอร์ DAIKIN 9000 BTU รุ่น Super Cool FTKQ 09WV2S แอร์ 9000 BTU รุ่นนี้มาพร้อมกับรูปทรงโคอนด้าที่ออกแบบเป็นพิเศษเพื่อช่วยในการกระจายลมแอร์แบบเรียบเพดานทำให้ลมเย็นไม่สัมผัสผิวโดยตรง โดยหลีกเลี่ยงอาการแสบผิวและผิวหนังทำให้ลมเย็นไม่สัมผัสผิวโดยตรง ช่วยหลีกเลี่ยงอาการแสบผิวและผิวหนังแห้ง อีกทั้งยังส่งลมได้ไกลถึง 9 เมตรเลยทีเดียว ที่สำคัญคือรุ่นนี้สามารถปรับอุณหภูมิได้ละเอียดถึงระดับ 0.5 องศาเซลเซียส ให้ได้อุณหภูมิที่เหมาะสมกับคุณมากที่สุด แถมรุ่นนี้ยังประหยัดไฟด้วยค่า SEER 17.49 ซึ่งมากกว่า แอร์ 9000 BTU ราคาเดียวกันในท้องตลาดที่ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ 15.00 ในส่วนของระบบกรองอากาศก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ด้วยแผ่นกรองอากาศ 2 ชั้น Air Quality Filter ที่ผสานระหว่างแผ่นกรอง PM 2.5 และแผ่นกรอง Enzyme Blue ที่กรองได้ทั้งแบคทีเรียและไวรัส กลิ่นไม่พึงประสงค์ สารก่อภูมิแพ้ รวมไปถึงฝุ่น PM 2.5 โดยนอกจากเรื่องของประสิทธิภาพแล้ว หลายๆรีวิวจากผู้ใช้งานจริง มักจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า แอร์ DAIKIN มีความทนทานและมีปัญหาน้อย แต่เมื่อมีปัญหาก็รับการแก้ไขที่รวดเร็วจากบริการหลังการขายที่ดีครับ โดยแอร์ตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ 12,900 บาท อันดับที่ 4 แอร์ Mitsubishi Heavy Duty 9000 BTU รุ่น Deluxe Inverter โดยรุ่นนี้มาพร้อมกับค่า SEER ที่สูงถึง 21.87 พร้อมฟีเจอร์และฟังก์ชันเด่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบกระจายอากาศ Jet Flow เทคโนโลยีเดียวกับเครื่องบินเจ็ตส่งลมเย็นได้ไกล 15-17 เมตร พร้อมโหมด 3D Auto กระจายลมรอบทิศทางทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งอัตโนมัติ ให้เย็นทั่วทั้งห้อง แถมยังมีฟังก์ชัน High Power เร่งการทำงานสูงสุดให้แอร์เย็นภายใน 15 นาที ต่อมาคือระบบฟอกอากาศที่มีทั้งแผ่นกรอง Nano Filter Air Entry Allergy แล้วก็ถ่านคาร์บอน ให้อากาศบริสุทธิ์ปราศจากเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย สารก่อให้เกิดภูมิแพ้ ฝุ่น PM 2.5 รวมไปถึงกลิ่นไม่พึงประสงค์ อีกทั้งยังสามารถตั้งเวลาเปิดปิด และโปรแกรมตัวเครื่องล่วงหน้าได้ 24 ชั่วโมง พร้อมโหมดทำความสะอาดอัตโนมัติ ลดการสะสมของเชื้อโรค นอกจากนี้ยังรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วน 5 ปีอีกด้วยครับ สำหรับแอร์ตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ 15,900 บาท อันดับที่ 3 แอร์ Midea 9000 BTU รุ่น MDVS 09 CRDN 8 QC 6 Midea เป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าสัญชาติจีนที่เพิ่งเข้ามาตีตลาดในไทยได้ไม่นาน แต่สามารถทำยอดขายได้เป็นอย่างดี โดยมีจุดเด่นเรื่องของราคาและคุณภาพที่สมเหตุสมผลเช่นเดียวกับ แอร์ 9000 BTU ระบบอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้ ที่มาพร้อมกับค่า SEER 17.79 มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ซึ่งรุ่นนี้มีฟีเจอร์ Powerful Cooling ที่ช่วยให้แอร์เย็นเร็วพร้อมโครงสร้างแอร์รูปทรงเหลี่ยมเพชร ที่ทางแบรนด์บอกว่าช่วยให้เครื่องทำงานเงียบลงและระบายอากาศได้ดี ในส่วนของวัสดุทั้งคอยล์เย็นและคอยล์ร้อน เป็นทองแดงเคลือบด้วยสารสีทองที่ชื่อว่า Prime Grade ป้องกันฝุ่น สนิม และการกัดกร่อนจากสภาพอากาศรูปแบบต่างๆ อีกทั้งยังช่วยให้ทำความเย็นได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ที่สำคัญคือรุ่นนี้มีเทคโนโลยีประหยัดพลังงาน iEco ซึ่งทางแบรนด์ได้ทำการทดสอบด้วยการใช้งานต่อเนื่อง 8 ชั่วโมง และพบว่าช่วยประหยัดพลังงานขึ้นได้จริง นอกจากนี้รุ่นนี้ยังรับประกันคอมเพรสเซอร์นาน 7 ปี และอะไหล่อื่นๆ ถึง 5 ปีเลยทีเดียว สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 15,990 บาท อันดับที่ 2 Air Carrier 9000 BTU รุ่น X-Inverter Plus นี่คือหนึ่งใน แอร์ 9000 BTU ระบบอินเวอร์เตอร์ที่ดีที่สุด คุ้มค่าในการใช้งานด้วยพลังลมแรง แต่เงียบสนิทและอ่อนโยนต่อผิวหนัง กระจายทั่วและไกลถึง 15 เมตร มาพร้อมกับคอยล์ทองแดง ดูแลง่าย พร้อมแผงวงจรป้องกันไฟตก อีกทั้งยังได้รับฉลากเบอร์ 5 ค่า SEER สูงถึง 24 ประหยัดไฟสูงสุด และยังมาพร้อมกับฟังก์ชันฟอกอากาศ X-Ionizer และ PM 2.5 Filter กำจัดได้ทั้งเชื้อโรค ฝุ่นและกลิ่นไม่พึงประสงค์ ให้ห้องสะอาดตลอดเวลา ทั้งยังสามารถทำความสะอาดตัวเองได้ด้วยการเปิดพัดลมไล่ความชื้น นอกจากนี้แผงคอยล์ยังได้ทำการเคลือบ Aquaresin เพื่อลดการสะสมของแบคทีเรีย รวมไปถึงสิ่งสกปรกต่างๆ ให้ลมที่ออกมาจากแอร์ไม่มีกลิ่นอับ ที่สำคัญคือมีระบบกระจายลมเย็นอัตโนมัติ Four-Way Auto Blower ผสานกับการออกแบบ Big Air Flow ใบพัดใหญ่พิเศษ กระจายอากาศได้ไกลและทั่วถึงทั้งห้อง นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันแผงวงจรไฟฟ้า ทั้งไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชาก และฟ้าผ่าให้แอร์ปลอดภัย และสามารถกลับมาทำงานใหม่ได้ด้วยโปรแกรมเดิม โดยสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 18,999 บาท อันดับ 1 แอร์ LG 9000 BTU รุ่น ISR Duo Cool Air 9000 BTU จาก LG รุ่นนี้มาพร้อมเทคโนโลยีคอมเพรสเซอร์ที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะชื่อว่าระบบ Duo Inverter Compressor ที่ทางแบรนด์ระบุว่าด้วยระบบนี้จะทำให้แอร์เย็นเร็วขึ้น 40% และประหยัดค่าไฟมากขึ้น 70%อีกทั้งคอยล์ร้อนยังเป็นวัสดุทองแดงเคลือบสาร Golden Fin ป้องกันการกัดกร่อนถึง 4 ชั้นทำให้มีความทนทานมากขึ้นจน LG กล้ารับประกันคอมเพรสเซอร์ยาวนานถึง 10 ปีเลยทีเดียวสำหรับฟังก์ชันและฟีเจอร์ที่ตัวแอร์อาจจะไม่หลากหลายเท่าไหร่นัก โดยมาพร้อมกับแผ่นกรองอากาศ 2 ชั้นคือ Pre-Filter แล้วก็ Fine Dust Filter ทำหน้าที่ดักจับฝุ่นละอองขนาดใหญ่และขนาดเล็ก เพื่อฟอกอากาศภายในห้องให้สะอาดมากขึ้น ต่อมาคือระบบทำความสะอาดอัตโนมัติ ให้คอยล์เย็นภายในตัวแอร์แห้ง ในการยับยั้งแบคทีเรียและกลิ่นอับชื้นที่อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ ในส่วนของค่า SEER รุ่นนี้จะอยู่ที่ 5.75 ถือว่าเป็นค่ามาตรฐานของ แอร์ Inverter ในปัจจุบันเลยครับ โดยสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 19,990 บาทครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 10 อันดับ แอร์ 9000 BTU ในปี 2023 ก็ยังน่าใช้อยู่ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ เครื่องปรับอากาศเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ขาดไม่ได้ในทุกครัวเรือนนะครับ เพราะนอกจากจะช่วยลดความร้อนภายในบ้านแล้ว ยังทำให้อากาศภายในห้องสดชื่น แล้วก็สะอาดมากขึ้นอีกด้วยครับ โดย แอร์ 9000 BTU นั้นถือว่าเป็นแอร์สำหรับครัวเรือน หรือห้องขนาดเล็กที่มีสเปคแรงไม่แพ้แอร์ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งหากท่านผู้ชมเลือกซื้อแอร์ 9000 BTU ที่เหมาะสมได้ก็จะช่วยให้คุณประหยัดค่าไฟแล้วก็ลดภาระการบำรุงรักษายืดอายุการใช้งานแอร์และทำให้อากาศภายในห้องดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ